เราสู้ไปชนะมันลอย่าประเมินกาลังอีกฝ่ายมิไปน่ารั้นอออ๋ออ๋อวันีครับเอ่คือว่าขอเวลาสักเดียวได้ไหมมีลูปรหลาดลอกปอีกแล้วเอ่อคือว่าคือว่าคือผมเป็นผู้ใช้กงฟูในสกัดของแบล็แพนด้าราเมกนอผมชื่อเมียซอนครับแบล็กแพนด้า อ่ะเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวก่อนคือผมเป็นเพลงมัดกีตาร์ครับชื่อฟังสักเพลงได้ไหมครับแค่แป๊บเดียวก็พอแป๊บเดียวจริงจริงนั่นก็ช่วยไม่ได้แฮะขอสัส้นๆก็พอนะงั้นฟังเลยครับชื่อเพลงทวงเวลามันไว้คณสตร์ตโลคนสตร์ตโลคนสตร์ตโลคนสตร์ตโทวงเวลามัน หอดเวลามันไว้เย้ตัดเียงโัดเสียงตัดเสียเรียกเสียงเสร็จกันงั้ตฟังเพลงจะลืมไปเลยรายการมากเพลงมัดกีตาร์เรื่องที่จะหนีไม่ย้อนเสียเลยนะอะไรที่ขาดสิ้นดีเพลงมัดทุกดิกอย่างพวกนายมีหน้ามาว่าคนอื่นเหรอเอ็งมัดของฉันดัตช์นีดำอยาจะขอเป็นลองฝีมือด้วย ถ้าพวกแกเป็นฝนะ<า>่ายชนะแกจะยอมรามอือัแนก็ไม่มีทางเลอือกอาจารย์ปูถอยไปก่อนอะอะหะุดอ สะท้อนไม่ได้เนี่ยนะร่องอะไรกันเนี่ยไปจ่ายล้านฉันนลวเนี่ยหวไหมกลังหมดจ่ายโ